ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับดาวที่จะส่งผลกับทุกๆคนทุกๆราศีนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดาวที่จะส่งผลโดยตรงแบบภาพรวมทั้งปีกันนะครับที่นี่เราดูดวงแบบเจาะจงนะครับหมายความว่าคุณจะต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนครับไม่ใช่เป็นการดูแบบราศีแบบทั่วไปนะครับความแตกต่างก็คือว่าลัคนาราศีเนี่ยจะต้องได้มาจากเวลาเกิดเท่านั้นครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มีเวลาเกิดนะครับคุณก็ไม่สามารถที่จะดูดวงแบบเจาะจงได้ครับวิธีการง่ายมากๆครับเข้าไปที่ ไลน์ ครับที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับโดยการใส่ แอท ซินแสครับ Z I N Z A E ครับจากนั้นเนี่ยกดที่ปุ่มผูกดวงบนเมนูนะครับคุณจะสามารถใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ดแนะนำว่า สี่ห้าหก นะครับเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นใช้งานฟรี สามสิบ วันครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยคุณจะสามารถดูลัคนาราศีที่ถูกต้องได้นะครับคุณจะรู้บาร์โค้ดประจำตัวคุณทั้งสิบดาวนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งไหนในแต่ละช่องราศีทั้งสิบสองช่องนั่นเองนะครับเราทุกคนจะมีดาวสิบดวงที่ไม่เหมือนกันครับและระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตก็จะแจ้งเตือนดาวย้ายทุกๆดวงครับผ่านไลน์คุณสามารถที่จะกดอ่านได้เลยทันทีนะครับแล้วก็รู้ความเป็นมาเป็นไปของดาวแต่ละดวงที่จะส่งผลกับคุณโดยตรงแบบเจาะจงนั่นเองครับนอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีสีมงคลเฉพาะคุณครับซึ่งจะบอกเรื่องหลักๆนะครับเรื่องความเฮงเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเสน่ห์และสีที่คุณไม่ควรใส่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเจาะจงเฉพาะคุณอีกเช่นเดียวกันครับที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับก็จะมีกราฟชีวิตนะครับจะบอกภาพรวมนะครับแบบที่คุณไม่ต้องอ่านตัวหนังสือเลยครับคุณจะเห็นภาพรวมพลังงานในแต่ละวันครับงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภครับคุณสามารถที่จะกดที่ปฏิทินนะครับเพื่อที่จะดูล่วงหน้าได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ใน ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตโหลดให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาเริ่มฟังกันครับ ลัคนาราศีกุมภ์ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีอะไรที่จะต้องรู้มีอะไรที่จะต้องระวังมีอะไรที่จำเป็นต้องใช้ในการวางแผนบ้างวันนี้เราจะมาบอกกันหมดเลยนะครับสำหรับดาวที่จะส่งผลแบบ overall ทั้งปีนะครับจะมีหลักๆเลยเนี่ยสี่ดวงดวงแรกเลยเนี่ยคือดาวเสาร์ซึ่งจะเข้ามาในตำแหน่งตัวตนนะตำแหน่งตัวตนแปลว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีกุมมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นครับอาจจะมาพร้อมกับความกดดันด้วยนะครับแล้วก็ ระวังเรื่องความเครียดการไม่ปล่อยวางนะครับอันนี้แก้ง่ายๆหาเวลาพักผ่อนเวลามีวันหยุดเวลามีเวลาว่างนะครับพักผ่อนครับ บางคนชอบเล่นเกมเล่นเกมไปเลยบางคนชอบไปเที่ยวอ่ะขับรถไปเที่ยวบางคนชอบดูหนังอ่ะดูไปเลยนะครับขี้เกียจเดินทางนอนดู Netflix ก็ไปก็ได้นะครับนะเอาซีรงซีรีส์อะไรมาดูให้มันผ่อนคลายนะครับอันนี้จะช่วยได้เยอะนะครับระวังเรื่องเอ่อโรคภัยไข้เจ็บ ที่มากับกระดูกนะครับหรือว่าใครบางคนเป็นพวกไทรอยด์เป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับนะก็ถือว่าเราเตือนแล้วนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือมฤตยูหรือเลขศูนย์นะครับเข้าไปที่ตำแหน่งครอบครัวนะครับของชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงคนในครอบครัวนะหรือว่าสมาชิกในครอบครัวมีการเจ็บป่วยแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับมีการจากไปแบบที่ ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ดูแลกันให้ดีๆนะครับจะได้ไม่ไม่ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับนะในปีนี้นะระวังนะครับต่อไปนะครับดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสหรือว่าหมายเลขห้าเนี่ยเข้าไปที่ช่องสังคมนะครับซึ่งก็เป็นดาวที่เป็นดาวที่ดีเข้าช่องสังคมแปลว่ามีโอกาส ได้ไป ร่วมโต๊ะหรือได้ไปเจอกับบุคคลชั้นนำในสังคมที่เป็นระดับท็อปหรือว่าระดับปรมาจารย์ระดับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแนวหน้าแถวหน้าอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เพราะถือเป็นปีที่เราได้โอกาสแล้วไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์กับเรา คำว่าเกิดประโยชน์ตรงนี้เนี่ยคือเกิดประโยชน์ร่วมกัน นะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยไปฉกฉวยประโยชน์อ่ะไม่เหมือนกันนะครับภาษาไทยเนี่ยมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับนะสามารถทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันได้เรา ทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาอยากอยากอยากจะได้ผลลัพธ์นั้นผู้ใหญ่เขาผลักดันสนับสนุนเราให้เรามีความเจริญก้าวหน้าให้เราไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมขึ้นเนี่ยเป็นการประโยชน์ร่วมกันแบบนี้นะครับสุดท้ายนะครับก็คือหมายเลขแปดหรือว่าราหูนะครับเข้ามาในตำแหน่งการเงินนะครับโอ้ปีนี้เป็นปีที่ ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นปีที่ได้เงินมากกว่าปกติได้เงินจากต่างประเทศได้เงินจากสิ่งที่ไม่ คาดคิดอะนะครับเลขแปดเนี่ยคือมันปิดบังซ่อนเร้นนะครับราหูนะครับนะแล้วก็ได้มาง่ายด้วยนะไม่ได้ได้มายากเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แค่ระมัดระวังอะไรที่ได้มาง่ายก็มักจะจากไปง่ายนะเพราะฉะนั้นวางแผน วางแผนการใช้วางแผนการการได้มาแล้วเก็บให้มันอยู่ให้นานที่สุดหรือไปสร้างให้มันเกิดดอกเกิดผลเกิดการลงทุนอันนี้จะถือเป็นเรื่องดีมากๆนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมเลยนะก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องเดียวก็คือเรื่องคนในครอบครัวนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าอยากได้รายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับก็กดติดตามช่องนี้ไว้กดกระดิ่งไว้นะครับเพราะว่าเราจะมีคลิปที่จะบอกดาวย้ายในแต่ละเดือนแบบเจาะลึกทุกๆดาววันที่เท่าไหร่ถึงผลวันไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกอีกทีหนึ่งอย่างละเอียดเลยครับสำหรับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจะมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าดาวอะไรจะเข้ามาครับขอเพียงแค่เรามีสติครับแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตไว้รับรองว่ามีสติแน่นอนครับเพราะว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา